คอลัมน์คนปลายซอยนั่นเอง โดยนักคิดนักเขียนนะคอลัมนิสต์อาวุโสของทาง thaipost นะครับ คุณเปลวสีเงินครับนะวันนี้นะคุณเปลวสีเงินนะครับใช้ชื่อคอลัมน์คนปลายซอยในบทความที่ว่านะครับในรอบครึ่งศตวรรษครับนะไปติดตามกันนะครับ
ครับ ครับ
คุณเปลวนะครับบอกว่านับจาก 24 สิงหา เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยประเด็นนายก 8 ปี จนถึงวันนี้ 29 สิงหา 65 พลเอกประยุทธ์นอกจากจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัดแล้ว ก็ยังไม่ปรากฏเลยว่าพลเอกประยุทธ์จะพูดหรือแสดงกิริยาท่าทีใดๆในทางต่อต้านหรือไม่พอใจคำสั่งศาลทุกอย่างสงบนิ่งอยู่ในกรอบประชาธิปไตยเรียบร้อย ในทางตรงกันข้ามนายกหยุดชั่วคราวตามคำสั่งศาลด้วยเคารพ แต่ฝ่ายค้านกลับไม่หยุดด้วยไม่เคารพกติกาใดๆได้คืบจะเอาศอกปั่นวาทกรรม 8 ปีอยู่นานเกินไปแล้วบ้างบีบให้นายกลาออกไปเลยบ้างแสดงกริยาวาจาหมิ่นซามเย้ยหยามถากถางในทางด้อยค่าพลเอกประวิตรรักษาราชการแทนนายกต่างๆนานาบ้าง บ่งเจตนาขบวนการแดงส้ม3นิ้วทั้งในถนนและสภาว่าพยายามทุกวิถีทางที่จะรุกรานให้3ป.พ้นไปจากพื้นที่การเมือง คุณเปลวก็ถามมาว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันกลัวจนขี้หดตดหายปากก็ว่าไม่กลัวเลือกตั้งจะแลนสไลด์กระโปรงครอบครัวใหญ่เพื่อไทยนายหญิงจะครอบประเทศไทยได้ทั้งประเทศแต่ในใจมันหวั่นไหวตั้งแต่ตัวพ่อตัวลูกยันขี้ข้าทั้งคอกหวั่นไหวว่าตราบใดที่พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในยุทธจักรการเมืองตราบนั้นพวกมันก็เหมือนหมาผวาแค่เสียงฟ้าร้อง ฉะนั้นมันจึงต้องตามราวีทุกรูปแบบทั้งในกฎหมายนอกกฎหมายและในถนนต้องกำจัดให้พ้นทางไปไม่งั้นเลือกตั้งปีหน้าที่ว่าแลนสไลด์พวกมันก็จะกลายเป็นหมาแหงนคอมองประเข็มบนขื่อต่อไปอีก4 ปี เป็นหมาโซซี่โครงบานมาร่วม8 ปีแถบสีเอ๋งเอ๋งต้องแทะหางเสริมอาหารเม็ดจนใกล้ด้วน แล้วนี่เลือกตั้งปี 66 ขืนยังมีพลเอกประยุทธ์อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกเลือกตั้งเป็นต่ออีก4 ปีรวมเป็น12 ปีแบบนี้พวกกู่ทั้งคอกมีต้องแทะที่เหลือจากโคนหางถึงหำนี่หรือ นี่ละถึงได้เรียงหน้าหนัง นี่ละถึงได้เรียงหน้าหนังหนาๆทั้งตัวผู้ตัวเมียปั้นวาทกรรมออกมาทำนองเรียกร้องจิตสำนึกให้เป็นข่าวรายวัน ไม่ต้องรอศาลวินิจฉัยให้ลาออกไปเลย เรียกว่าหมดยางอายกันแล้วเพื่อระบอบทักษิณได้กลับมากินเมืองทำทุกทางไม่เว้นรุกล้ำเสรีภาพส่วนตนของนายกพวกมันรู้คนดีจะหน้าบางตื้อให้หนักเข้าไว้เดี๋ยวก็รำคาญตัดสินใจเทน้ำข้าวประชดหมา ทำไมพวกแดง3นิ้ว เพื่อไทยก้าวไกลพยายามปลุกประเด็นเผด็จการมาสร้างความชอบธรรมในการก่อริยำเมืองไม่สำเร็จรู้ไหมถ้าไม่รู้ต้องอ่านนี่นะฮะคุณเปลวสีเงินก็ยกบทความมานะครับเป็นของศาสตราจารย์ชาวอเมริกันท่านหนึ่งดร.สกอตต์ ทอมสันนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับท่านได้เขียนบทความตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 57 นะครับคือหลังพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจปี 57 ไม่กี่วัน บทความนี้ตีพิมพ์ซ้ำต่อมาเช่นในเว็บไซต์ Gulf News พูดถึงการเข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศของพลเอกประยุทธ์ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและฝ่ายทหารได้บังคับขับไสผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในวงเล็บนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับให้ออกจากอำนาจโดยผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีผู้นั้น ได้เข้าทำหน้าที่นี้หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรยุติการดำรงตำแหน่งเนื่องจากมีความผิดในข้อหาใช้อำนาจโดยมิชอบทั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นในระหว่างที่เธอปกครองประเทศอยู่ก็คอยรับคำสั่งต่างๆจากพี่ชายของเธอจอมเผด็จการและอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ซึ่งหลบหนีไปลี้ภัยอยู่ต่างแดน ประเทศไทยได้ตกอยู่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในการประท้วงทางการเมืองยาวนานแรมเดือนระหว่างเสื้อเหลืองซึ่งเป็นคนไทยในเขตชุมชนเมืองผู้สนับสนุนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกลุ่มผลประโยชน์ชนชั้นนำผู้ต้องการให้รัฐบาลที่ครองอำนาจอยู่ออกจากตำแหน่งไป กับเสื้อแดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนผู้ยากจนกว่าที่พำนักอยู่ในเขตต่างจังหวัดโดยผู้คนเหล่านี้สนับสนุนทักษิณและหาทางให้เขากลับคืนสู่อำนาจ ดังนั้นเมื่อมีนายพลผู้มาดมั่นทะเยอทะยานและมีความสามารถผู้หนึ่งพยายามที่จะทำให้ประเทศชาติมีเสถียรภาพโดยที่ในขณะนี้เขาได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เข้าดำรงตำแหน่งด้วย มันจะมีความเป็นไปได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ว่าเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าการรัฐประหารทั้งหลายนั้นใช่ว่าจะเลวร้ายเสียไปทั้งหมดศาสตราจารย์ผู้นี้นะครับยังระบุว่า ความปั่นป่วนสับสนทางการเมืองในประเทศไทยนั้นมีรากเหง้าที่ลึกซึ้งเขาได้ชี้ว่าประเทศไทยต้องประสบโชคร้ายเช่นเดียวกับเยอรมนีในยุคทศวรรษที่ 1930 และอิตาลีในยุคทศวรรษ 1920 ทำให้ได้นักหลอกลวงล่อฉวยโอกาสทางการเมืองซึ่งเที่ยวให้สัญญาต่างๆมากมายเข้าครองอำนาจปกครองประเทศและก็ย้ำว่าการปล่อยให้ระบอบทักษิณคงอยู่คือความตายของประชาธิปไตยไทยทักษิณนั้นทำเงินได้เป็นพันๆหมื่นๆล้านในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือและได้เริ่มซื้อเหล่านักหนังสือพิมพ์ตลอดจนนักการเมืองทางภาคเหนือมาเป็นพวกเขาชนะการเลือกตั้งในปี 2001 อย่างถล่มทลาย และก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงธาตุแท้ของเขา การดำเนินการปิดกั้นส่วนต่างๆของสื่อมวลชนซึ่งเขายังไม่สามารถควบคุมได้ นอกจากนั้นมีรายงานว่า มีผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยๆ 3,000 คนถูกฆ่าตายในขณะ สงครามปราบปรามยาเสพติดของเขาอีกทั้งแสดงให้เห็นอย่างเต็มตาว่าเขาจะยังครองอำนาจต่อไปอีกยาวนาน ทฤษฎีเรื่องประชาธิปไตยนั้นไม่เคยเลยที่จะหมายความอย่างง่ายๆเพียงแค่ว่าการปกครองโดยคนส่วนใหญ่ แน่นอนทีเดียวว่าทักษิณก็ใช้กลไกด้านการตรวจสอบและการคานอำนาจด้วยแต่เป็นชนิดที่แตกต่างออกไปโดยที่เขานำมาใช้เพื่อเป็นการกระชับฐานอำนาจของเขาให้เข้มแข็งทั้งในกิจการตำรวจและในกองทัพด้วย ถึงแม้มีหลักฐานว่าเขาประสบความสำเร็จน้อยกว่า คุณเปลวบอกว่านะครับศาสตราจารย์อเมริกันผู้นี้กล่าวอีกว่าเป็นเรื่องยากลำบากเสมอที่จะอ้างเหตุผลความชอบธรรมให้แก่การทำรัฐประหารแม้กระทั่งในกรณีที่เป็นการเข้าแทนที่ระบอบปกครองที่ย่ำแย่เต็มที อย่างไรก็ตามเขาระบุว่าถ้าหากจะให้เหตุผลความชอบธรรมแก่การต่อต้านการรัฐประหารในคราวนี้ก็จำเป็นต้องไปให้ความสนับสนุนต่อทักษิณบุรุษผู้ซึ่งไม่ยอมอดทนต่อการคัดค้านใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งจากสถาบัน และเป็นผู้ซึ่งปกครองด้วยกำปั้นเหล็กตราบที่เขาหรือผู้ที่เขาคัดเลือกให้มาสืบทอดต่อจากเขายังมีชีวิตอยู่ โดยส่วนตัวผมแล้วผมมีความประหลาดใจว่านายพลผู้นี้นักเขียนก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์นะครับได้รอคอยมาเป็นเวลายาวนานถึงขนาดนี้เขาเดินหมากของเขาด้วยความระมัดระวังมาก ด้วยการประกาศใช้กฎอัยการศึกอย่างเป็นกลางๆในวันหนึ่งแล้วจึงเข้ายึดอำนาจในอีกวันหนึ่ง กองทัพไทยไม่ได้ผลิตนายพลที่มีความสามารถอันเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางขนาดนี้เลยในรอบครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานะศาสตราจารย์ W. Scott Thompson กล่าวสรุปบทความของเขาว่านะครับการเลือกให้ระบอบทักษิณปกครองประเทศต่อไปคือการรับประกันให้ประชาธิปไตยในไทยตายดับสูญไปภายในอนาคตอันใกล้นี้ ขณะที่การสนับสนุนการก่อรัฐประหารยึดอำนาจของฝ่ายทหาร อาจจะนะครับในวงเล็บแค่อาจจะเป็นเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถฟื้นฟูประชาธิปไตยให้กลับคืนมาได้ ความจริงทางประวัติศาสตร์ทั่วๆไปนั้นมีอยู่ว่าระบบการปกครองต่างๆที่นำมาซึ่งระเบียบเรียบร้อยอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยขณะที่แทบไม่ปรากฏเลยว่าระบอบปกครองในทางตรงกันข้ามจะสามารถทำอะไรเช่นนี้ได้ ทั้งนี้ ระบอบปกครองที่ปล่อยให้ทำอะไรตามใจนั้นมีความโน้มเอียงที่จะนำไปสู่การปราบปรามอย่างรุนแรงซึ่งกลายเป็นการสร้างความย่อยยับให้แก่การปกครองอันเรืองปัญญา นะครับคุณเปลวบอกว่าการเลือกให้ระบอบทักษิณปกครองประเทศต่อไปคือการรับประกันให้ประชาธิปไตยในไทยตายดับสูญไปภายในอนาคตอันไกล นี่คือทัศนะมุมมองของ W. Scott Thompson ซึ่งเคยทำงานอยู่ในคณะรัฐบาลอเมริกันนะครับ ทั้งประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดและประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ กองทัพไทยไม่ได้ผลิตนายพลที่มีความสามารถอันเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางขนาดนี้เลย ในรอบครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานะครับ คุณเปลวสีเงินนะครับ ปิดท้ายว่านายพลผู้นั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ในคอลัมน์คนปลายซอยนะครับ โดยเปลวสีเงินครับคุณผู้ชม